โอ้เร็วเติบ อุ้ย60กว่า โอ้ย ครับผู้ขอกราบสวัสดีชาวกติได้ซึ่งทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ผมครับ ช่างอ้วนครับ
แฮ่
เฮ้ยไม่ใช่ครับช่างหมูครับผม
ครับผม
คนเดิมครับไม่เคยเปลี่ยนครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ปีนี้ปีอะไรหมู
ปีนี้ปี63ครับ
63
ครับ
อ่ะมีอะไรจะอวยพรให้แฟนๆเราไหม FC เราแล้วก็สมาชิกในช่องเรา
ขอให้ไปไวๆ
ไปไหน
ไปบ้านครับกลับบ้านนอนครับ
กลับบ้านนอนได้ไว
ครับลงไปทำงานครับ
มีอะไรอีก
ขอให้มีความสุขครับผม
ครับผม แล้วก็
ปีใหม่63
ครับมีอะไรอีก
ก็ไปเซเว่นนะครับ คุณต้องหาอะไรไปใส่ของด้วยนะครับ
อย่างเช่น
งดใช้ถุงนะครับ
อะไร
สุ่มครับสุ่ม
<laughs> แล้วก็
คูครับกะละมังครับ
คุก ช่วงนี้เขางดใช้ถุงทำไมงดใช้ถุง
งดใช้ถุงตั้งแต่วันที่1 มกราคม 63ครับ
ทำไม
ไม่รู้ลดโลกร้อนนะครับ
ลดโลกร้อน
ใช่
ทำไมไม่ไปลดพระอาทิตย์ลง
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
เนาะ ฉันชอบคำพูดนายนะ
ใช่แล้ว
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไรช่างหมู
มา ลองความเร็วครับ
ลองความเร็วรถคันนี้เนาะ หลายคนบอกมาอยากดูความเร็วรถคันนี้นะครับหลังจากปีที่แล้วนะครับผมปี 2562 นะครับเราได้
ปีที่แล้วนะครับ
จาก เดือน
ธันวา
ตุลาหรือว่าเดือนอะไรวะ
พฤศจิ
พฤศจิกาตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะครับนะเราว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำนะครับซื้อเครื่องมาไว้ประมาณ1 เดือนเนาะหมู แล้วก็
หมกไว้
หมกไว้นะครับ แล้วตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเนี่ย
ติดไว้ครับของขวัญปีใหม่
ติดไว้นะครับของขวัญปีใหม่ อ่ะ ก็มาให้ดูหน้าช่างหมูเลยนะ หลังจากที่คนบอกว่าพี่ก๊อตทำไมช่างหมูไม่ได้มาออกคลิปด้วยเลยช่างหมูไปไหน
ฮะ
เล่นปีใหม่ใช่ไหม
บ่
มวนปะ
ฮะ
มวนปะ
บ่ไม่ไปเรียนนำเลย
เอาเดี๋ยวถาม ปีใหม่จับฉลากได้อะไรนะ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ จับได้กี่ขวด
2 ขวดตกแตกขวดหนึ่ง
<laughs> เอาสาธยายแต่ทีแรกเลยว่าเป็นยังไงถึงแตก
อย่าเลย จับถือมามือสั่น
มือสั่น
เพิ่นกับฟอนมานำเดี๋ยวฟอนมาสไปตกแตกโป๊ะ พุ่งปาดเปียกเขาอีก แล้วเป๊ปซี่ขวดเดียว
ไม่ได้กินเลย ที่แรกว่าจะกินสไปซ์แซ่บๆมันเนาะ
กินสไปผสมเป๊ปซี่
บันนี้เป็นไหน
ตกแตก
กินเป๊ปซี่ซื้อ
บ่อยากคืนหอดเลย
<laughs>
ได้ขนมเหมือนยังพอใคร แต่ยังได้เป๊ปซี่ขวดเดียวโอ้ย
ทีแรกจะได้2 ขวดเลยมันบ่
ไอ้สองขวดสมกันยันวาง
แล้ว แล้วทีนี้เขาจะกำลังจะมามอบนะครับนะกำลังจะมอบของขวัญให้ช่างหมู
ฟอนรับมาแล้ว
แต่เขาทำหลุดมือตกแตก
หลุดมือแผ่นหนึ่งมันมัดบนแหนนเดี๋ยวฝามันหลวม
เหลือแค่ขวดเดียว ใช่ไหม
มันมัดบนแหนนริบบิ้น
<laughs> ริบบิ้นมัดไม่แน่นตกแตกช่างหมูโอ้โห
ไม่หลวม ตกอย่างเขาว่าแต่มาสีเด้งคือขวดเป๊ปซี่หน่อยนี่ ตกแตกเลยเว้ย
ฮาทั้งงานเลยนะหมูนะ ฮาเลย วันนั้นมันอัดคลิปไม่ทันนะครับนะประมาณกี่ทุ่ม3 ทุ่ม ประมาณ3 ทุ่มช่างหมูจับฉลากได้นะครับนะช่างหมูมันจับฉลากได้แล้วทีนี้มันก็ชอบกินเป๊ปซี่อยู่เนาะช่างหมูแล้วทีนี้
ทุ่มกว่า
<laughs> จับได้คือรางวัลของมันที่จับได้คือเป๊ปซี่1 ขวดแล้วก็สไปซ์1 ขวดแล้วเขาห้อยมา2 ข้างนะครับห้อยมา2 ข้างแล้ว
ครั้งหนึ่งแน่นครั้งหนึ่งหลวม
แล้วเขาก็มัดข้างหนึ่งแน่นข้างหนึ่งหลวมนะครับเขาก็หิ้วมาเลยหิ้วมา
อยู่มาแล้ว
กำลังจะมอบถึงมือช่างหมูแล้วช่างหมูกำลังบอกว่า
อีกประมาณสักเมตรครึ่ง
ช่
เกือบพอดแล้วครับแต่พอดแล้วหยุดตกแตกเลย
างหมูกำลังบอกว่ายันหวางยันหวางกินยันหวาง กำลังจะมอบถึงมือแล้ว เป็นไงช่างหมู
ตกปูแตก
<laughs> เหลืออยู่ขวดเดียวใช่ไหม
เรียกขวดเดียว
อดเลยนะช่างหมูอดเลย อ่ะวันนี้เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับนะวันนี้ มีน้องๆอยากเห็นนะครับอยากดูว่ามันความเร็วคันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะมาวัด GPS ให้ดูนะครับ GPS ของเราคือตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่นะครับเป็น GPS ของเรานะครับนะ เป็นโทรศัพท์ของพี่ก๊อตเองนะครับจาก คลิปเมื่อตอนเราวัด GPS เครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วทำให้ มันตกแตกนะครับ นี่หน้าจอแตก
แสงที่แตก
เรียบร้อยเลยนะครับตกแตกเรียบร้อย
ไอ้พวกเปลี่ยนเครื่องใหม่
แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ นี่ เป็น GPS นะครับตัวนี้แข็งนะ ตัวนี้น่าจะบวก
ไม่แข็ง
20บ่
บวก10
บวก10ประมาณบวก10เนาะ ประมาณบวก10ตัวนี้เราจะลองขี่นะครับเป็นถนนนี่แหละ
ถนนปูน
เขาเรียกถนนคอนกรีตนะครับทางตรงประมาณ
บ่เป็นถนนคอนกรีต ถนนปูนผสมหินผสมทรายผสมเหล็ก
กี่ร้อยเมตรวะ กี่ร้อยเมตรวะครับเนี่ยทางนี้มันประมาณ
โล2 โล
ไม่ถึงประมาณ
200 โลบอกถ้าจากบ้านแสงไหน
เกือบ1 กิโลเนาะ
ไอ้ก็
ถ้าจากบ้านแสงมานะครับจากฝั่งนู้นมา ฝั่งนี้ประมาณเกือบ1 กิโล
โลหนึ่ง
1 กิโลประมาณ1 กิโลแหละ
โลเกือบ2 โล
ประมาณ1 กิโลแล้ว
บอกถ้าจากบ้านแสงไปบ้านเสียวเลย2 โล
1 กิโลช่างมันเถอะ เดี๋ยว เราจะรอให้รถไถนะครับตอนนี้มันมีรถไถนะ จะซูมให้ดูนี่นู่น
รถไถสองคันคันเดียวแล่นมาในถนนสองเลนเลนเดียว
รถไถกำลังมานะครับเดี๋ยวเราจะรอให้รถไถมันมาก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไปซิ่ง เราก็คิดว่ามันน่าจะอันตรายเนาะหมู
ไปก่อน เขามีเรื่องมาบอกให้ฟัง
ว่า
มีชายชราคนหนึ่งอายุ18 ปี เดินเข้าไปในป่าทึบอันโปร่งแจ้ง เดินเข้าไปไม่ทันไรเหยียบขี้ไก่เต็มกำมือ ไอ้บอกเรื่องนายพรานดีกว่า
ของหมู
เรื่องนายพรานดีกว่า มีนายพราน 4-5 คนคนหนึ่ง เดินเข้าไปในป่าทึบที่มีตึกมาและบ้านเรือนมากมาย เดินเข้าไปเจอม้าดำตัวสีขาวแล้วเขาเดินขึ้นม้าขาวตัวสีดำ วิ่งไปฝุ่นตลบอบอวนน้ำครึ่งเขา วิ่งไปไม่ทันไร เจอจระเข้อยู่บนต้นไม้2 ต้น ได้ชักปืนสั้นยาว9 ศอก เอาไปยิงจระเข้ โดนหัวไม่ทะลุหนัง จระเข้ตกลงมาตายตาปิ่มๆจบแล้ว
ฟังมาจากไสหมู
เบิ่งมา ไอ้ของปลา ไก่
อย่าขี้ไกลคือติดมือวะ
เหยียบขี้ไก่เต็มกำมือดิ
รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนขี่เลยก็แล้วกันนะครับนะครับผม เราจะมาลองความเร็วนะครับนะเห็นน้องๆขอเข้ามาว่าอยากดูความเร็วนะ อยากดูความเร็วรถคันนี้นะว่ามันจะเท่าไหร่อ้าวให้ช่างหมูทายว่ามันจะได้เท่าไหร่50
50.4
50.4
เอา55 55
54
ไอ้ว่า น่าจะประมาณ60
ว่า
60ขึ้นเนาะ
ถึงอยู่ว่าหันเขาบิดครึ่งหนึ่งยังเร็วเลย
อะไรนะใช้ดีอย่าสั่น
สู้มีบ่
ซูมนิ่งๆไหน รถไหมไม่มีรถนะเนาะ
อืม
อย่าดราม่านะครับทางนี้ไม่ใช่ทางหลวงนะ ตัวนี้เป็นทางที่
ชาวบ้านทำนะครับ
แต่ว่าสัญจรดู โอ้ได้ไปทางน้ำมันบ่เนี่ย
นี่แหละ ก็บอกคือเขาปิดบ่ได้
เอาพี่บนเนี่ยมันจะเป็นสั้นเลยนะ
มืดรู้ จุดที
เอาใหม่
เปิดสวิต
เปิด
เอาใหม่
ตั้งกล้อง
เดี๋ยว
ลั่นจับ อย่างลั่นเลย โอ้โหโคตรดังเลย โอ้เร็วเติบ อุ้ย60 กว่า
โอ้ย โอ้พัน
ในกล้องแนมเห็นบ่
บ่เห็นแล้ว คนกันน่ะบ่เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็เห็นเป็นเล็กๆแล้วนะครับพี่ก๊อตนะ
มีรถบ่
ไม่มีนะ ครับตอนนี้ก็ พี่ก๊อตกำลังกลับรถนะครับ ขี่มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ก็เสียงบ้านเสียวประกาศนะครับ ก็ดังอยู่นะครับ มาแล้วครับคุกฝุ่นเลยครับ
ถอยบถอยถอยถอย
ออกออกออกยี่ยี่ยี่อยู่เลย อยู่มาได้หัวโตนะนั่น มา โอ้ย ขี่มันเป็นสิเป็นร้อย ขี่รถ ขี่มันเป็นสิเป็นร้อย ถ้าบ่พรมังหันนะโอ้ย ตายตายถนนขาดถึง พอถ้า50 60เว้ย มาสิ70ว่ะ80นี่ ตอนไหนตอนไหน
มาดู
ถึง60บ่
ฮะ
ถึง60บ่ เดี๋ยวนะบ่ถือบ่ยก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 
เออ
ฮอนฮอนฮอน
โอ้ยโอ้ย
ยังเป็นอันนี้เลยว่ะ
หมูเหม็นใหม่เลย
โอ้หลักฐาน
ไปฮะ
มาดูครับมาดูมาดู
เท่าไหร่
มาดู
โอ้ 70
มา มาดูความเร็วครับผม
74
74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เฮ้ยแพ้ถึงเลย
ตัวนี้บอกอยู่ประมาณน่าจะเกือบ10 15ประมาณ15
10กว่า ขี่ได้มา80กว่า
ประมาณ90
90
ประมาณ90เกือบ100นะ แบบว่าถ้าทางมันดีกว่านี้
ขี่ทางหลวงทางดำอ่ะ บอกเลย
ถ้าขี่ทาง
โมเมน
ตรงอาจจะ
มือไม่เป็นแบบ
แรงกว่านี้นะ
เรื่องขี่ไม่มาเสียวขี่ไม่แต่
แต่ถ้าว่า มันสั่นนะครับนะปลายมันไม่ได้หรอกช่วงปลายมันไม่ได้แต่ช่วงต้นมันนี่
ต้นเร็ว
เอ้ยเร็วมากแรงออกแรงดีแรงดีมากเลย
ต้นมันแห้งอยู่นะ
ต้นมันแรงอยู่แต่ไปปลายมันแผ่วปลายไม่เดินมันใหญ่เกิน ครับผมความเร็วมันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรถมารถมารถมา
เลี้ยว
เนี่ยเห็นไหม74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้แคปหน้าจอแป๊บนึง แคปหน้าจอไว้เดี๋ยวเราจะไป เอา กดออกเฉย เดี๋ยวเราจะมาแคปหน้าจอนะ เอา กดผิดกดผิด โอเค แคปไปแล้วครับผม ความแรงก็ใช้ได้นะครับ
มาไหน
74.9 นะครับ นี่เห็นไหม 74.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม
แล้วก็ เขาว่าตะกี้ทางที่ดีเหยียบร้อย
พี่คิดว่า100นะ
เหยียบร้อย
เกือบ100เลยแหละแต่ว่า มันจะสายนิดนึงเพราะว่าศูนย์ล้อมันอาจจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับนะ ตอนนี้ก็ ตกค่ำมาแล้วช่างหมูมีอะไรฝากไหม คลิปหน้าเป็นคลิป Q&A เรา
ก็ ถามได้นะครับ
ถามได้อย่าถามคนตีนใช่ไหม
ครับจันไรจันไรครับบล็อกนะครับผม
จะอะไรบล็อกเนาะ
ครับ
รับแค่
ถามมาดีๆครับ
เป็นคำถามที่สุภาพเท่านั้นนะ
ครับคำถามสุภาพสตรีที่มีครรภ์อายุมากกว่า2 ปี ดูได้ครับ
มั่วแล้วโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้า Q&A เราจะมาหาคำถามที่ โดนใจ กวนตีน
คำถามกวนตีนครับ
หน่อย ถ้ามันไม่สุภาพเราก็จะไม่เอามาลงช่องนะครับนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้
ไม่สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยคำครับคำ